ของว่าถ้าบดขวดใหญ่นึงแล้วเรา
ก้อยสาวอีสานลำพะแลสวัสดีจ้าเบิง ลูก งัวน้อยก้อยเป็นลูกแล้วพุ่นเดี๋ยวก้อยซุ่มให้เบิงเห็นบ่ นะ ตัวนี้ก็เป็นเซล
หมูนี่มันมันได้ฉีดยาท่านเนี่ยมันเป็นตัวละชี้หาตุ่มมันมันบ่ขึ้นตุก
ดีแล้วมันบ่ติดกันเนาะ
ติด
ติดบ่
ติดกับเฮาบ่ป้องกันน่ะ
ตัวนี้ก็เป็น
ถ้าบ่ได้ฉีดวัคซีน
งัวน้อยตาเลียตนจ้ะ
โอ้ถ้าว่าถ้าว่าฉีดไว้แล้วบ่เป็นหยัง
ฉีดไว้แล้วมันก็ขึ้นแต่พอมันขึ้นแล้วมันบ่ขึ้นอีก
นี่ ตัวนั้นน่ะเป็นคักพุ่น
อันนั้นคือมันบ่ได้มันบ่ได้ฉีดน่ะที่แรกที่แรกบอกอืมสิงข้างน้อยนี่เป็นก้อนแม่นบ่
เต็มตัวเลยจ้ะ
ให้อีกหน่อยนัง ให้เมียอยู่แต่ว่ามันบ่เป็นคักหลายจัง
ป้าตอนนั้นก็เป็นสิละยาย
เป็น
ตอนที่ซื้อยามาตอนนั้นน่ะ
อืมเป็นสละ
อืมดีแล้วมันเศร้าเนาะ
มันยุบอืมมันยุบแล้วมันมันยุบแล้วมันก็ตากแดดได้น่ะอีนั่นมันตากแดดบ่ได้ไปมั่งอยู่ตัวเปียก
เอาและตัวนั่นตัวเฒ่าใหญ่นั่น
อีเฒ่าเนี่ยเป็นรุ่นเน้นเป็นพ่อมีฉิงข้างน้อยนี่ มันเป็นพ่อมีนี่ อีอีปุ่นเป็นก้อนมันก็เศร้าแล้ว
มันจะกินหัวยายหน่อยละ
มันฉีดยาดูหลาย
มันลึง
แล้วหน่วยแล้วน่ะ
มันเฉียวเอียงเป็นจันละ
มันฉีดยาดูหลายมันได้ตัวตัวละสองเข็มสามเข็มเหมือนตัวตัวใดมัน
นั่นแหละกุ่นเด้
อืมตัวใด ตัวใดมันแฉะมันก็ไม่ได้ฉีด มันหลังสองสีเป็นแปลนละตัวนั้นแมวมันห่างมาฉีดแต่มันนี่วันมาฉีดมันได้นะ
ลุงอีตัวนี้
มันใส่เปียแล้วก็ฉีดเลยติ
ได้เปรียบ
ตัวนี้อ้วนอ้วน
แต่ว่าตอนนั้นได้ฉีด
ยายนั่นได้อีตัวเมือนนั่น <laughs> มันขี่เจ้าของลมอีสวย
อีเสือที่มันเข้ามาที่หลังหมู่ว่าหั่นน่ะ
เออนั่นดิลูกสาวข่อย
แม่คนก็ในหนังเลย
<laughs> คนไหลยุ่งไหลแมงนี่ล่ะ เป็นสุบ้านล่ะนั่งไปส่งของเห็นทุกมีทุกหมู่มีทุกบ้านเลยเป็นตุ้มเบิด
เอาพ่อใหญ่นั่นเราลง TikTok ได้ที่เราโวยวายนั่นเด้ สิให้เฮ็ดจั่งใด
ให้เฮ็ดจังไดอันรัฐบาลก็บ่ช่วยอันตายก็ให้ตัวละหกพันบ่เกินหกพันแม่ ให้บ่คนละบ่บ่สองตัว <laughs> จักตัวข่อยจะคนละจักตัวเออ
หาตัว มาเป็นคนละหาตัว
แล้วเบิ่งอัน
เขาไปทำมาหากินอีหยังอะยังวะ
งัวเป็นร้อย
เอ้าก็ที่เขาลงเด้เขาว่าหยัง ถามมันถึงว่าโดนเลยอันนั้นกิโลหนึ่งเนี่ย แต่ตอนมันบอกรู้มันบอกว่าก็ต้องรอว่าต้องรอ
เฮ็ดให้ เฮ็ดให้ก็บ่มีราคาเลี้ยงวัววัวก็เป็นโรค
อืมก็เป็นโรค
พวกกันโรงงาน เขาก็ไล่ออกเป็น ยุบบริษัทยุบหยัง ผลผลิต